CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับมูราดนะครับ ไม่ได้ลงผมว่าน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ อย่างแรกเลยไอ้ฟอร์เรโนเพื่อนๆน่าจะรู้ก็อยู่แล้วนะครับว่ามันยืนได้นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของบิลโลนะครับมันโหดมากใน rank ปัจจุบันนี้นะครับผมจะไม่เอาตัวไปเสียสีก็จะได้ทั้ง2เลนนะครับตอนนี้จะสับทุกคนได้เลย ยกเว้นน่าจะโดนลิเลน่า stun นะครับเกมนี้ มาเริ่มกันเลยครับตอนนี้ก็ขึ้นซอสมานะครับไม่ได้ขึ้นรองเท้า ปัจจุบันผมเห็นหลายๆคนแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยขึ้นรองเท้ากันแล้วนะครับ เอ้ยเอาโอ้ โหมือ โอ้ตีไม่โดนดิเอา กดปุ่มใหม่ก่อน แม่เพิ่งไป โมรถมานะครับ รถทามิยา ไม่เกย น้ำมันมอเตอร์เขาเรียกว่าอะไรว่ามันมีกลิ่นมอเตอร์ไม่ติดมือเหนียวเลย ไปดีกว่าครับ จบเกมนี้ก็ต้องไปล้างมือซะหน่อยไม่กดไม่โดนเดี๋ยวมัน ลาดคลิปหน่อยครับ มาในเลนก็ สู้ๆกับฟอร์เรนไปนะครับ อันนี้ในไฟท์แหละ อย่างแรกก็มันต้องท้าตัวแหละสำหรับมูราดในทุกๆวันนี้นะครับไม่งั้นก็อาจจะได้ยากหน่อย โอ้โหหลาม <laughs> พี่อย่าไปซัดเข้ามาเนี่ยนี่ ของแท้เลย โอเคเราดึงมา ได้นิดหน่อยนะครับถือว่าวิหนึ่งสองวิ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเคติดเคิร์ดนะครับฟอร์เรนเจ็บอยู่ ถ้าช็อตนี้เขาน่าจะไปเติมเลือดนะครับ ไม่อยู่ไม่เก็บเลือดด้วยแสดงว่าไปเติมเลือดจริงครับ ถ้าเขาเก็บเลือดแสดงว่าจะไปเติมด้านล่าง นี่เป็นรอเลือดที่เก็บไปได้ครับ ตัด2รอเติม1แดดตรงนี้ โอเคได้เป็นตัวครับได้มา1ตัว <laughs> ลิ้นอย่างรัวฟอร์เรนว่ะ เจอเพื่อนใครครับ ไม่ถึงครับ ป่ะตอนนี้ผมคิดว่าเรากลับเลนกันดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าโอเค เมื่อกี้ไฟไอ้โบซัวหมดเลยนะครับเขาเริ่มบู จบด้านบนนะครับก็เวทแดงไปเลยตอนนี้ฟอร์เรนอยู่ด้านล่างด้วยนะครับผมก็ จะเอาให้หมดเลย
ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวต้องฟาร์ม creep ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมฟาร์ม creep เลนก่อนนะครับค่อยมาฟาร์มหลุม หลุมว่ามันฟาร์มเมื่อไหร่ก็ได้เว้ยแต่เอาเลนก่อน โอเค คนด้านล่าง โดนจาน ครับเดี๋ยวเราตรงนี้เราสามารถกลับไปรับ wave creep ของเราได้นะครับโดยที่เราไม่เสียสักตัวหนึ่งเลยแต่ว่าต้องรีบตีนะ ก็รีบดัน wave เข้าป้อมเลยครับฟอร์เรนจะได้จน เราไปดีกว่าครับตรงนี้ ฟอร์เรนกลับมารับพันครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องถอยครับ ตรงนี้แล้วกัน มาสี่ตัวตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหอ้อย เอาจัดนะครับ ลาด object ไปได้ นี่ถือว่าต้นเกมเราได้ทั้งมังกรได้ทั้ง Dark Slayer เลยเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเอาให้ครับ โอ้พี่ก็เกินไป เจอทีมโหดเลยเกมนี้ เอาสุดเพื่อน หนึ่งวิ เฮ้ย ลบสองครับ วันนี้เพื่อนชง ให้เต็มที่เลยนะครับเมื่อกี้เอลสูจริงไหมหนึ่งดอกนะ เอาเรื่องครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
แต่นี้ต้องตัดแดงก่อน ได้แค่รถครับ โอ้ที แต่ก็ไม่ห่างนะ8-7นะครับ ตายว่ะกู เขาแปลงร่างหลบ สวนค่อยๆตี แม่งเอ้ย กูเท่ในวีเดียวไม่เอ้ย โอเคเกมนี้เดี๋ยวเราขึ้นเป็นดาบถึกดีกว่านะครับ รู้สึกว่าน่าจะดีกว่า แต่ใครอยากได้แรงๆก็เอานิ้วอาร์มนะครับเน้นตีด้วยตีทีนึงอ่ะสแดกเข้าไปสแดกเข้าไปสแดกทุยแดกเข้าไปนะครับแล้วก็ตีหนึ่งทีจะแรงมากๆสำหรับคอมโบมูราดนะครับ สีฟิกเกอร์ เหมือนจะไม่มีอะไรทำแล้วตรงกลาง มูราดเป็นตัวที่ฟาร์มได้ไกลมากๆนะครับแต่ว่าแรงยิบปุ๊บสมมติว่าปาดปุ๊บกลับล่างนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มกลางต่อถ้าแบบว่าสมมติว่าเพื่อนๆอยากแท็กแล้วมันฟาร์มได้ไกลมากแต่ว่า โคตรตึก แต่เพื่อนๆต้องมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครดักล่างเอาอย่างเช่นเกมนี้เพื่อนยืนแบบกลางแม่น้ำโซนกลางแม่น้ำใต้เลยนะครับแล้วก็ทิ้งเลยทิ้งร่างเงาไว้เลยครับ แล้วก็ไปฟาร์มมัวซั่วตัวเหล่งตันโอเคสิฟิกเกอร์ นานๆทีเราจะเจอไม่ใช่มูราดเอลสูนะครับแม่น แม่นโพด
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
โอเคถือข้าวกลับไป regen เลือดนะครับตอนนี้เราได้เจาะเหลืองรองเท้าแฟลชชี่บูทนะครับแล้วก็ดาบถึกต่อมาเราจะบิวเป็น ดาบแดงเลยนะครับ เกมนี้มันอาจจะมูรามาแสะฟอร์เรนมันออกชื่อออฟเดอะลอสแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่ล้วงฟอร์เรนนะครับเราจะไปล้วงเราจะไปตีพวกดอเรียหรือว่าอะไรซะมากกว่านะพวก mage พวก carry เกมนี้ แดดแล้วขอ flicker ยัด ตายครับผม เข้าไปกลางดงแบบนี้ ชาวบ้านเล่นดงบางชินกี่ครับ สไลด์แล้วฟอร์เรนซ้าย เราสับไปก่อนนะครับลดเลือดเราสับครึ่งหลอดเลยครับตอนนี้ ถือว่าต้นเกมเรารวยอยู่ครับได้มา <laughs> 5-6 คิว ได้เทไป1ดอก โอเคคลิปเข้าบนนะครับตรงนี้ก็พยายามโฟกัสเลนด้วยนะครับด้านล่างลงมาขึ้นบนนะครับ9 นาทีโอเคเดี๋ยวตีปูแล้วก็ช่วยเพื่อนตีดาครับ ถือแบบออกแนวโป๊กหน่อยนะ ทีมเราก็ออกแนวแบบ เล่นโป๊กได้เหมือนกันนะครับทั้งเอลสูลิเลียผมโป๊กอีกหนึ่งทีนะครับ เล่นไกลๆไปเลย ระยะไม่ต้องเบียดเสียดกับวิลโล่นะครับ <laughs> ฉลามไม่น่ากลัวจัด ตายสิเคิร์ดแล้วก็สับตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ว่าจะตีตรงนี้แล้วกลับ ไม่น่าจะได้ครับ
ออกมาแล้ว
ถือว่าได้อยู่นะ ไม่ต้องเอาตัวไปเบียดเสียบิลโล่นะครับ แล้วก็แก้ทางฟอร์เรนไปเลยตัวผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆผมคิดมันต้องเจอแบบนี้สักตาหนึ่งนะครับถ้าบิลโล่ป่าฟอร์เรนออฟอะไรอย่างเงี้ยต้องเจอสักตาหนึ่งก็สามารถเอามูราดไปยืนได้เลยนะครับ อย่างไรก็ยืนกับฟอร์เรนได้ใน fight ก็ สับแบบฟรีฟรีเลยนะครับ ใน fight ก็หาจังหวะเอาเองนะ ยืนแบบ ยืนนี่ใกล้ทิ้งร่างเงาใกล้ที่โดนนะครับทิ้งไกลๆหน่อย มาเดี๋ยวเราต่อมานะครับเราจะบิวเป็นอะไรดีครับเนี่ย น่าจะต้องมูรามาสาครับเอาคูดาวอยู่จะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีด้วยครับ สไลด์ เอ้าเป็นสไลด์ flicker ครับ <laughs> ได้ flicker มาด้วยแต่เราก็เสีย flicker ไปเหมือนกันครับ กาสุดเลยเผื่อไม่ตายกลัวไม่ตายสแลช ไดเมนชั่นสแลชไม่โดน ตันฟอร์เรนให้เพื่อนฟิเคิร์ดเจ็บอยู่ฟอร์เรนมันรอดว่ะ วิ สาม โอ้โหโอ้โหได้มันรอด กูเจอด้านหลังด้วย กูรักเพื่อนว่ะกะ แม่บางทีก็ทิ้งเพื่อนก็ได้นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้ว จากการตายเพียงนิดเดียวครับโอ้โห เอาโอ้โหไม่หยุดครับ non-stop โอ้โห สองตัวจะตายเดี๋ยวไม่ตายครับ มัน damage ยังไม่พอ แต่อ้อยเก็บงานให้ครับสวย ในตอนช่วงกลางๆเกมนะครับเราโอ้โห เรามีดาบแดงนี่คือปาดหนึ่งตัวครึ่งหลอดแน่นอนนะครับหนึ่งตัวบางๆนะครึ่งหลอดแน่นอนนะครับ นี่อย่าไปทิ้งร่างเงาไว้ใกล้บิลโลมันจะกลายเป็นอย่างนี้แต่แบบใกล้ๆจริงผมน่าจะตายไปแล้ว เช็คตรงนี้หน่อยโอเคไม่ประฟาร์มตรงนี้แสดงว่า ตามสูตรครับแยกกันไปเอา Dark Slayer ฟอร์เรนทำเลน เก็บ2ไว้ก่อนคิดว่าตรงนี้ต้องรีบเคลียร์กลางนะครับ ถ้าเขาเอา Dark รีบเคลียร์กลางเลย เดี๋ยวพอเอา Dark เสร็จมันจะมาเอาเลนกลางนะครับแต่ดูเหมือนว่า ไม่ตีเหรอ แปลกเลย
ของเราถูกโจมตี
<laughs> การคาดเดาผิดพลาด โอเคมาออที่เลนกลางเหมือนเดิมนะครับ นี้น่าจะมีไฟกัน แน่นอนนะไล่บิลโลไปก่อน ต่อไปก่อนนะฮะ ฟิกยัด ตีหนึ่งที ยัด ไปก่อนแล้วตัวใครตัวมาเด้อ สวยเลยฮะ Feather of the Light แล้วเหลือตัวเดียวครับฟลอเรนติโน17 วินาทีกับเฟนิกซ์ที่เกิดไวที่สุดนะครับกับคลิปนั้นตรงนี้ถ้าคลิปถึงหน้าป้อม 10 วิได้อยู่พอได้แต่ว่า อันนี้ไม่ได้แล้ว ไอ้นั่นมันเกิดแล้วนะครับไม่ทันแล้ว เท่าที่ดูโซแรงผมคิดว่าประมาณ10วิอ่ะ10วิ พอเหลื่อมๆล้ำๆอยู่ ถอยอะเพื่อนตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว ถ้าตายคือผมทิ้งเลยนะครับ ยังไม่เล่นมูหลานนานก็เอาคอนเทนต์หน่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ติด Dark Slayer ครับเอา object กันต่อ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ไม่ใช่ Dark Slayer ครับตอนนี้เป็น God Slayer นะครับ ตอนนี้พายกันบ่อยช่วงนี้ลงคลิปไม่แบบว่า แพ้ God ตลอดเลย ลิโป้ลงคลิปเวลาสุดไม่แพ้2ตา เหลือจะเชื่อ โดนโป๊ไปหนึ่งทีครับ ชิ้นสุดท้ายวุฒลาแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองออกเป็น3เจาะเลยนะครับเพื่อนๆ มันจะแรงมากๆโบเคนสับตัวบางมูลาเจาะตัวแท้งๆหน่อยนะครับ นี่ไง ป้าปึ๊บ ชนหนึ่งทีครับ แล้วเราของตันและ3เจาะ
ป้อมเลนกลาง
ตำราอย่างเก่าครับ
โจมตี
ตำราเริ่มแรกของมูราดที่ rework มาเป็นแบบนี้นะครับ แบบ1-1แล้วอย่างนี้ได้นะครับ3เจาะ คือสับใครก็เข้าเกมนี้ ดูไปก่อนนะครับ เวลาเราสับหญ้าอะไรเงี้ยถ้าสับโดนมันจะมีเสียงเป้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 งนะครับถ้าสับไม่โดนมันจะแบบเบาๆหน่อยก็สามารถเช็คพุ่มได้เหมือนกันนะครับแต่เช็คดีๆนะว่าในนั้นมีตัว stun เราได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ซีแง่แก่แน่ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ แต่ว่า cooldown ประมาณนี้ครับ30เราก็สามารถใช้การซีซีออกมาได้แค่1จังหวะแล้วนะครับก็หากดที่เป็นเชื่อเอา น่าจะได้นะฟอร์เรนแยกทุยแยกบน คัด carry ก่อนเลยนะครับคัด carry โหมาอยู่ใน fight เอาไปก่อนครึ่งหลอดโอเคแล้ว skill 2หลบไปก่อนนะในวันนี้เราเสีย ulti แบบนี้ ปาดไปก่อนนะครับ เอา แม่นด้วยครับเอลสู คือโป๊ไม่เสียหลายอ่ะ คือถ้าเพื่อนแม่งอย่างนี้คือโป๊ไม่เสียหลายครับโป๊ไปเพื่อนปิด damage ได้ก็ปิดเลยครับ เดี๋ยวนะเหมือนผมจะพูดว่าทีมเรามีลิเลน่าใช่ไหม <laughs> ไม่เคยรอเลี้ยว รอเลี้ยวรอเลี้ยวครับ ไม่เห็นลิเลน่าทีมอื่นนึกว่าทีมเราไม่เคยอุ้ย ไม่ทัน แบบนี้ผมกดไม่ทันจริงๆกดดาบถึกเลยนะแต่ไม่แรงเกินนะครับไม่ทันโดนดับ ในนี้น่าจะจบไม่ยากเลยครับเพราะว่าตายไปถึง3ตัวแล้วดอเรียเกิดขึ้นมาในจังหวะนี้เพิ่ม อะไรไม่รู้แล้วกดโอ้มาสไลด์ต่อสไลด์ต่อแบบไม่รอเลยเพื่อนตีป้อมไปแล้วครับในจังหวะนี้เรียกว่าเอาดาวกันที่เรียบร้อยครับ ประมาณนี้สำหรับการเลือกมูราดมานะมูราดก็จะเลือกประมาณ ล็อกที่ถ้าเป็น offlane นะครับล็อกที่4กับล็อกที่5เลยนะครับถ้าไปเลือกก่อนเพื่อนๆโดนแน่นอนนะครับอาจจะเล่นยากมากขึ้นตรงเลนกลางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลนแท้งอ่ะอาจจะโดน แก๊กดึงได้อาจจะโดนแบบบาวดัม stun อะไรอย่างงี้เนาะก็เลือกกันได้ดีครับก็เป็นอะไรที่สบายแน่เจอบิลโลเจอฟอร์เรนครับ